ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Channel Name O Channel ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมเดิมครับ Minecraft ครับกับ mod มี mod ด้วยครับ ผมเอา Achievement ออกครับ ผมเอา mod โอ้ยอาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับ มี mod ขยับเข้ามาด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ mod ขยับ เบลอเบลอ mod trade นะครับ trade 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 ที่เอาไว้แลกกับ NPC นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีหรอก ก็มาเริ่มกันเลยครับโอ้ยมึนมึนวันนี้ผมลงshader ไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โห แหลก แหลก แหลกมาก โอ้โห มันโตกันเร็วจังเลย ได้เวลาเก็บเกี่ยว ผมได้เล่นเลยนะ โตได้ไง มันฟาร์มข้าวเรา ปึ๊บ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 ฝนตกน้ำด้วยอ่ะเออ ผมก็ลงไปเก็บ เราอยู่รอดแล้ว อึ๊บ เออ โอ้โห 4 7 อันเยอะมาก เยอะมากครับ รู้สึกว่าถ้าเราออกไปจากเกมแล้วมันก็ยัง วีดก็ยังโตอยู่นะครับ วีดมันยังโตอยู่ ก็โอ้โห น้ำนี่สะบัดเลยครับ ไปขึ้นกันแล้ว เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็กลับมาต่อกันอีกครั้งเลยนะครับกับ Minecraft เดี๋ยวแนะนำตัวไปแล้วเนาะไป หลง เอ้ยหลงหลง หลงมาก นี่เปิดเสียงหน่อย ประมาณนี้พอแล้วก็อันนี้ประมาณนี้ โอเค 1 2 3ไปต่อ ก็นี่ปลูกไว้ มันโตเร็วจัง ไก่ โอเค โอเคนะครับ ไก่ดูโอเค โอเค นี่ไม่ได้แดกครับ ก่อนอื่นตัดไม้กัน เดี๋ยวค่อยตัดไม้เนาะ อาหารมีไหมเนี่ย อาหารยังไม่มี ข้าหมู หมู นี่ไง นี่ไง ไม่ได้หาอะไรเลย ปีดี้ ไป เอ้ย ยา แกต้องตาย สไปเดอร์ เฮ้ย เอ้ย โอเคครับ นี่ครับ มอดดูเลือดนะครับ ที่ผมลงเอาไว้นะ แล้วก็มอดเทรด มอดเทรดเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันเลย ก่อนอื่นเข้าบ้านครับ ถ้าใครอยากเห็นมอดเทรดนะครับ มอดเทรดมันก็คืออย่างนี้ครับ มอด โอ้ย พูดอะไรซ้ำซาก รอแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ อ๋อ แล้วก็ มีใน อันนี้ ไปนี่ ในนี้ครับ แล้วก็หา เอ้ย ไม่คนละ มันคนละที่กันนะครับ ลบ โอเค มอดเทรดคืออย่างนี้ก่อนเลย 1 2 3 1 2 1 2 3 1 ปึ๊บ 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 1 1 ปึ๊บ อย่างนี้ครับ รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวสร้างก่อน อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ย อย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ มอดเทรดก็คือ วิลเลเจอร์ เหมือนมีอะไรเข้ามา อะไรเข้ามาเนี่ย ไม่มีนี่หว่า เหมือนมีอะไรเข้ามานะครับ แต่ก็ช่างเหอะ ช่างมัน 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 แล้วเราก็วางบล็อกเอเมอรัลด์ไว้ 1 2 ปึ๊บ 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 แล้วก็วางหินนะครับ หิน หิน แล้วก็วางไม้ แล้วก็วางไม้นะครับ เราต้องเตรียม เตรียม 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 หินไม้เหล็ก เหล็ก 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 โอเค ขั้นตอนที่ 1 ไอ้กดผิด โอ้โห ครับ กดผิด เซ็งมาก ผิดไปเลย เดี๋ยวคัดตอนมาเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ปรับเป็นโหมด Survival นะครับ โหมด Survival แล้วหาตัดไม้ก่อนอื่น ตัดไม้ ตัดไม้ครับ มาถึงเราต้องตัดไม้กันก่อน ปึ๊บ ที่ 3 ปึ๊บ แล้วเราก็ 1 2 3 ครับ อันนี้แล้วก็ครับอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็ครับ โอ้ย ไม้ไม่พอ รอแป๊บนึงนะครับ อาจจะไม่ทันใจนะครับ ปึ๊บ pickaxe หนึ่ง สอง สามเซต อันที่สามใส่ นี้ปึ๊บปึ๊บ ขุดเหล็กหนึ่งอัน ปึ๊บ19ปึ๊บใส่นี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขุด emerald หนึ่งสองสาม สี่ เปลี่ยน emerald เราก็ยังมีอยู่36แล้วเราก็ไป trade นะครับ จะมีเห็นปุ่มข้างล่างนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ปุ๊บนี่ครับ จะมีบอกอยู่นะไม่มีมันมีอะไรมั่ง สมมติผมจะซื้อ coal กด buy ปุ๊บ นี่ครับ coal อ้าวเอา แล้วถ้าผมจะซื้อเนื้อสเต็กกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ emerald ผมก็จะลดแล้วผมก็จะได้เนื้อมานี่ครับ แล้วโอ้ยกดผิด ถ้าเรา จะเอาชุดกด buy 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 รู้สึกบวกหาย กด โอ้โห เนี่ยหมวก นี่ครับ แล้วผมก็จะ นี่ได้หมดเลยตึ้งตึ้งตึ้ง นี่ โอ้โห เท่เลยครับ เท่ เท่ครับนี่ครับ ดูครับ นี่เท่กันเลยทีเดียวครับ เอานะครับ ปึ๊บ สำหรับมอดเทรดก็สนุกดีเหมือนในคอมเลย PC ครับ เหมือนใน PC ก็คือคอมนั่นเอง นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ กดหนึ่ง <coughs> โอ้ย ตอนนี้ผมก็ปิดเทอมนะครับ อาจจะมีคลิปเข้ามาเยอะหน่อยนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ Buy buy sell buy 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 ปุ๊บ นี่ครับนี่43ใช่ไหมครับ โอ้ยกดผิด เนี่ย ถ้าเรามี สมมติเรามีอะไรครับ เราลองกด sell ปุ๊บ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  นี่ครับ จะเพิ่ม55 55ปุ๊บ เรามีอยู่55อันใช่ไหมครับ55เอากดไป มี55อันปุ๊บ ขาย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  no item เนี่ยครับ เราก็จะได้นี่มา แล้วโกเราก็จะหาย แล้วถ้าเรา เอา emerald ไปให้นี่อ่ะเอาง่ายๆนี่ครับ นี่ โกหมายถึงแบบ เอาโกไปขายเราจะได้นี้มาหนึ่ง emerald มาหนึ่งอัน แต่ถ้าเรา emerald เราจะซื้อโกเราก็ต้องกด buy ถ้าเราจะเอาโก8อันแลกกับ emerald 1อันเราต้องกด sell โอเคนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เอ้ย ไม่ใช่สิ ยังไม่จบครับ ยังไม่จบกดทิ้งเลยครับ เด็ก มาต่อครับของเราโอ๊ะ ต่อของเราเลยนะครับ เอ๊ะ ทำไมไม่มีเลือดว่าเลือดหายไปไหนหมด กินเลยครับงำๆเอ้ย ยังตีไม่ได้ผมก็เผาไว้นี่ไว้นะครับ แล้วเราก็จะมาทำดึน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 ของสุดยอด สุดยอดมากๆครับนี่ครับก็สุดยอดเลย ของที่สุดยอดสุดยอดเฮ้ยลืมกดชิป แล้วก็ท็อปปัก เราจะเอา ดอกไม้แดงนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ดอกไม้อื่นนะครับ ดูดิว่าเราจะเจอกันไหม ปึ๊บ นู่นไง เบรกนี่ ปึ๊บ วิธีใส่นะครับวิธีครับอันนั้นก็ผมก็คราฟไปแล้วนะครับ แล้ววิธีใส่ ก็คือหาต้นไม้อะไรก็ได้แล้วคลิกใส่ตรงนี้ครับอย่าไปคลิกตรงนี้ถ้าคลิกตรงนี้จะเป็นเราต้องคลิกใส่ตรงนี้ครับปึ๊บนี่ เราก็จะใส่ดอก อะไรก็ได้ครับที่เป็นดอกไม้ครับอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้มั้ง ไม่รู้ดิ จำไม่ได้แล้วครับก็ นะครับ เราก็ จะมาทำอะไรกันดีวันนี้ ขุดเหมือง น่าเบื่อเกินไป วันนี้ก็คลิปไม่ค่อยมีอะไรมากเอาเป็นรีวิวมอดละกันครับ นะครับก็นอนนอน ยังนอนไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าใครชอบบ้านแบบห้องแบบนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านด้วยนะครับใน Minecraft PE โอเคนะครับ เราจะมาทำอะไรกันครับไปกัน ครับทำอะไรกันดี คิดไม่ออก ก็ เอางี้แล้วกัน แบบนี้เลยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ครับจะเป็นกำลังใจให้ผมทำ ก็ เอาซับ กำลังใจให้ผมทำคลิปใน YouTube หรือ Minecraft หรือว่าสร้างบ้านนะครับ Subscribe ก็คือกดติดตามนะครับติดตามนะ มันจะมี บอกช่องอยู่ครับแล้วมันจะมีบอกติดตามนะครับนั่นแหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ